สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องวันเดอร์ฟักกับวันนี้นะครับผมเป็นการ comeback กลับมาอีกครั้งของยอดกองหน้าผู้ยิ่งใหญ่และตอนนี้เนี่ยเขาได้แขวนสตั๊ดและผันตัวมาเป็นผู้จัดการทีมเรียบร้อยนั่นก็คือ manager วิลเลียมโนอานั่นเองและนี่คือโฉมหน้าของผู้จัดการทีมโนอานะเราจะพาเขาไปคุมทีมไหนใน part นี้เดี๋ยวมาลุยกันครับอย่างที่บอกไปนะครับทีมเก่าอย่างอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะผมยื่นใบสมัครไปสามครั้งนะครั้งที่หนึ่งโดนปัดครั้งที่สองโดนปัดและครั้งที่สามก็โดนปัดนะครับผมแสดงว่าเรายังไม่มีบารมีพอที่จะไปคุมทีมนะอะไรครับผมเดี๋ยวเรามาทำการเลือกนะครับทีมให้กับโนอากันก่อนนะครับซึ่งทีมแรกเนี่ยที่เห็นเลยคือเบอร์ลี่นะครับจบอันดับที่ยี่สิบของพรีเมียร์ลีกนั่นหมายความว่าเขาตกชั้นนะแต่ประเด็นที่น่าสนใจสำหรับเบอร์ลี่คือเขาตกชั้นก็จริงแต่ว่ามี budget ได้หกสิบห้าล้านครับทุกคนนั่นหมายความว่าปีหน้าเนี่ยมีโอกาสเหมือนกันที่ถ้าเกิดเราไปคุมเนี่ยก็มี budget ในการเสริมทีมและก็พาเขากลับมาสู่พรีเมียร์ลีกอีกครั้งครับทุกคนเออถือว่าเป็นหนึ่งในทีมที่น่าจะสามารถนะครับที่เราจะสร้างผลงานได้เป็น portfolio ของเราและก็มาฝากฝั่งของลาลิก้าเนี่ยลาลิก้าเนี่ยเราก็เคยอยู่กับบาร์เซโลนาแล้วก็มาดริดแต่ว่าทีมนี้ผมไม่ได้แบบไม่ได้มีความลึกซึ้งอะไรเท่าไหร่นะก็เลยคิดว่าถ้าเราเริ่มคุมอาจจะเริ่มคุมที่อังกฤษดีกว่าเพราะเราเป็นนักเตะอังกฤษนะทุกคนลีกเอิงนี่ก็แล้วใหญ่เลยครับลีกเอิงนี่คือเราไม่ได้มีสานสัมพันธ์อะไรเลยครับแล้วก็เช่นเดียวกับอิตาลีนะโนอาก็ไม่เคยไปเล่นเช่นเดียวกันครับถ้าผมจะสร้างผลงานนะครับเริ่มต้นในซีซั่นแรกทำให้ดีที่สุดเพื่อที่จะขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้านั่นเองครับสำหรับเบอร์ลี่ผมก็คิดว่าเราไปคุมเบอร์ลี่น่าจะดีที่สุดนั่นเองครับผมอ่ะและก็แน่นอนครับ เจ็ดหมื่นสองพัน ปอนด์ต่อ week นะสำหรับค่าเหนื่อยถือว่าไม่แย่นะและแน่นอนครับเป้าหมายก็คือการ rebuild ทีมนะครับผมเบอร์ลี่นะครับให้กลับไปสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ได้อีกครั้งครับทุกคนเพื่อผลงานส่วนตัวของเราด้วยนั่นเองครับวิลเลียมโนอาครับเปิดตัวกับ เบอร์ลี่ครับในการรับคุมทีมครั้งแรกครับทุกคน นี่ฮะ ชูเสื้อแล้วครับในฐานะผู้จัดการทีมครั้งแรกนะเริ่มคุมทีมที่เบอร์ลี่ครับทุกคนและแน่นอนครับตอนนี้เนี่ยเบอร์ลี่เขาตกชั้นเรียบร้อยนะในอันดับท้ายตารางแล้วอุ้ยเดี๋ยวก่อน คือผมแขวนสตั๊ดไปสองปี อาร์เซนอลตกชั้นนะทุกคน อาร์เซนอลตกชั้น อาร์เซนอลตกชั้นโอ้โหยอันนี้คือข่าวใหญ่มากกว่ากับการที่เราไปคุมเบอร์ลี่นะคืออาร์เซนอลตกชั้นและปีหน้าแชมเปี้ยนชิพมีอาร์เซนอลแปลกๆ เอาละทุกคนมาปีนี้ถือว่าล้างกระดานโละให้หมดเลยนะครับเราจะทำทีมเบอร์ลี่นะครับผมสร้างรากฐานใหม่ในแบบฉบับของวิลเลียมโนอานะมาเออมาแต่งตัวให้มันดูแบบมีสง่าราศีนิดนึงเอาล่ะเรียบร้อยนี่ไงปรับลุคมาให้เป็นโนอาที่ดูเนี้ยบขึ้นเออมันต้องทรงนี้ดิวิลเลียมโนอามันต้องทรงนี้อยู่แล้วทุกคนอ่าจัดไปอย่างนี้แหละถือว่าเยี่ยมยอด และก็แน่นอนครับ Academy นะครับก็เป็นหนึ่งอย่างที่โนอาน่าจะต้องสนใจครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ เราจะต้องปลุกปั้นให้ได้ดีที่สุดนะครับผมตอนนี้ Academy ของเราดูทรงแล้วเฮอร์แมนเมซ่าเนี่ยผมว่ามี potential ที่ดีนะเก็บไว้ได้ทุกคนเออแต่ว่าที่เหลือเนี่ยผมว่าไม่ไม่น่าจะดีเท่าไหร่ไหมไม่น่าจะดีเท่าไหร่ครับ status ค่อนข้างที่จะดูช้าๆเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ผมจะปล่อยครับทุกคนมาถึงนี่คือเราปฏิวัติทีมก่อนเลยนะอย่างแรกทุกคนไม่ต้องคิดมากครับ <laughs> ปฏิวัติก่อนเลย Staff Academy ครับผมมาซื้อเพิ่มอีกสองตัวครับเอาห้าดาวทั้งสองเลยนะก็คือชาลีมองนี่ครับจัดไปหนึ่งครับลอเรนซ์ลาล่าทุกคนสี่ล้านนะทุกคนอ่ะจัดไป scout เนี่ยผมจะส่งไปสามประเทศนะทุกคนก็คือเนเธอร์แลนด์หนึ่งอังกฤษหนึ่งแล้วก็สเปนหนึ่งเพราะว่าโนอาเคยค้าแข้งอยู่สามที่เท่านั้นเราจะเอานักเตะที่โนอาเคยแบบอ่าคุ้นชินอยู่นะครับแล้วก็ใช้งานเป็นเดี๋ยวเริ่มต้นที่เนเธอร์แลนด์ก่อนเลย เอาไปสักสามเดือนครับ หากองหน้าทุกคนอ่ะ attacker ทุกคนจัดไปเรียบร้อยและอีกหนึ่งรายครับเราจะพาไปที่สเปนทุกคนสเปนนี่ผมว่านะมันขึ้นชื่อเรื่องกองกลางว่ะมันต้องกองกลางเท่านั้นนะสำหรับผมสเปนนะครับหามิดฟิลด์แบบแจ่มๆสักหนึ่งราย playmaker เหรอและก็อีกหนึ่งรายครับไปที่สเปนนะทุกคนนะไปหากองกลางพวกตัว playmaker อะไรอย่างงี้ครับแล้วก็อีกหนึ่งรายชูสเตอร์นะครับไปในส่วนของ scout ห้าดาวคนนี้นะผมจะพาอยู่ที่อังกฤษยาวๆทุกคนอยู่ที่ประมาณเก้าเดือนเลยแล้วกันแล้วก็หาแบบ any type ได้หมดเลยนะครับกองกลางกองหน้ากองหลังได้หมดเลยนะครับจัดไปเอาล่ะเรียบร้อยแน่นอนเดี๋ยวมาดูครับว่า Academy เราก็ต้องสนใจเหมือนกันนะสำหรับเบอร์ลี่นะครับเอาละครับผมขึ้นสู่ฤดูกาลใหม่เลยครับเดี๋ยวเรามาเลือกในส่วนของการ pre-season ก่อนครับจะพาไป pre-season ที่ไหนดีฮะ pre-season นี้ก็จะมีทีมอาแจกเฮ้ยผมอยากเจอกับอาแจกทีมเก่าแล้ววะ เอาโนอาไปเจอทีมเก่าหน่อยก็น่าจะดีนะเออ เอาละผมมาดูกันครับเริ่มต้นที่ formation การเล่นก่อนเราจะได้เสริมตัวถูกนะสำหรับวิลเลียมเท่าที่เราได้เห็นเนี่ยโนอาเนี่ยจะเป็นการเล่นแบบระบบบีกลางรุกนะเพราะว่าเราจะเห็นว่าโนอาเนี่ยจะมีคู่หูตลอดเวลาเล่นกองหน้านะทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่เคยคู่กับเรามาก็หลายทีมเหมือนกันเราจะมีคู่หูตลอดผมว่า สี่ สอง สาม หนึ่ง น่าจะเป็น น่าจะเป็น formation ที่น่าจะเข้าท่าเข้าทางสำหรับวิลเลียมโนอานะซึ่งผมก็จะเซตระบบนี้ครับสำหรับ สี่ สอง สาม หนึ่ง เลยละกันนะครับผมโอเคเอาละครับนี่คือแผนการเล่นคร่าวๆ formation คร่าวๆของวิลเลียมโนอาครับแท็กติกของโนอาแน่นอนครับว่าต้องเป็นแท็กติก press แน่นอนแต่ว่าไม่ press ดุขนาดนั้นเอาแบบว่าเสียบอลแล้วค่อยแย่งครับทุกคนแต่ว่าความกว้างเนี่ยก็ ห้าสิบ ห้าสิบ ครับดันสูงไหมก็สูงแล้วกันเพราะว่าโนอาเป็นกองหน้าสาย press อยู่แล้วเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าเขามีพละกำลังที่ยอดเยี่ยมเราจะให้ดัน press ถึงเจ็ดสิบเลยครับแล้วก็การขึ้นบอลเนี่ยถือว่า จะเป็น long ball ไหมไม่ต้องดีกว่าเอาเป็น balance ทุกคนเร็วช้าแล้วแต่จังหวะคนไม่รีบนะครับแล้วก็ในเรื่องของการสร้างจังหวะเนี่ยขอเป็น balance อีกเช่นกันนะทุกคนไม่เน้นเลยว่าจะเปิดจะเรียดจะเร็วจะออกข้างได้หมดนะครับผมไม่ไม่เร่งรีบเรียกว่าเป็นแบบ total football นะเอาล่ะตอนนี้ฤดูกาลใหม่เริ่มต้นและแน่นอนสิ่งที่เราต้องการอย่างแรกเลยสำหรับทีมทีมนี้ทุกคนตำแหน่งอื่นๆเนี่ยเรา ได้ทำการคัดเลือกแล้วว่าประตูเราจะขายใครแบ็กซ้ายเราจะขายใครกองหลังเราจะขายใครเก็บใครไว้ใช่ไหมแต่มีหนึ่งตำแหน่งที่ผมจะต้องเสริมด้วยประการทั้งปวงคือกองหน้าทุกคนกองหน้าผมมีแค่สองคนและเป็นสองคนที่ก็ไม่น่าจะช่วยได้อยู่แล้วครับผมผมก็เลยคิดว่าเราต้องหากองหน้าเพิ่มและแน่นอนนะครับกองหน้าไทยแบบวิลเลียมโนอานะใหญ่แข็งเร็วตอนนี้ที่ผมนึกได้นะ ลาสบุตฮอยรุนครับทุกคนอ่า กองหน้าตอนนี้เนี่ยเขาย้ายไปอยู่เรอัลโซเซดัดเรียบร้อยและเรตติ้ง แปดสิบสาม ทุกคนน่าจะเป็น type ของวิลเลียมโนอานะถึงแม้จะไม่สูงเท่าโนอานะเพราะโนอาสูงหกฟุตสี่แต่ว่าเนี่ยหกฟุตสองผมว่าสี่สิบเอ็ดล้านปอนด์มีตังหรือเปล่าต้องไปดูก่อนครับและแน่นอนก่อนที่จะช็อปเนี่ยเราก็ต้องไปดูก่อนว่าเรามี budget เท่าไหร่ไปดูกันแปดสิบล้านอุ้ย very good จัดจัดแปดสิบล้านครับทุกคนเอาล่ะ และ session การซ้อมแรกนะครับผมของวิลเลียมโนอาครับเดี๋ยวเราไปลุยกันก่อนเลยกันนะครับผมและก็ไปคุมซ้อมครั้งแรกของ manager อย่างโนอาด้วยนะ <laughs> ตื่นเต้นว่ะปกติเนี่ยเราเป็นคนคุมโนอานะโนอาได้ลงซ้อมแต่ว่านี่คือโนอายืนคุมซ้อมนักเตะนี่ยืนหัวโดอยู่ฝั่งนู้นทุกคน <laughs> เอาละมา โอเค อู้ถือว่ากองหลังของเบอร์ลี่ก็ไม่ได้ขี้เหร่มากทุกคน แต่ว่าอาจจะต้องขัดเกลา formation การเล่นนิดนึงครับในเรื่องของกลางรับเนี่ยสำคัญมากๆนะถ้าเกิดกลางรับไม่ดีเนี่ยกองหลังบางทีก็เป็นแพะได้เลยครับ แล้วน่าจะได้เกรด A ใน session แรกตรงนี้เอาแล้วตัดมาผู้รักษาประตูออกมารับ <laughs> โดนชิปอีกโอ้โหแล้วอืม session แรกครับทุกคนจบไปที่เกรด A สวยๆนะไม่ได้ยากเย็นอะไรครับทุกคน session ที่สองครับในการเลี้ยงบอลนะทุกคนมาอันนี้ก็ไม่น่ายากเท่าไหร่ครับ แต่ก็เรียบร้อยครับ session ที่สองเลี้ยงบอลติดเท้าก็ได้ไปเกรด A เช่นเดียวกันครับ การขอบอลเท้าสู่เท้าต้องดีครับ นี่ก็เป็นบทพิสูจน์เลยนะว่าโนอาครับในฐานะผู้จัดการทีมจะเข้มแค่ไหนครับจะซ้อมได้ดีแค่ไหนเพื่อให้ทีมออกมาเล่นได้ดีที่สุดครับ และก็เรียบร้อยครับ session สุดท้ายเกรด A ครับโอ้ซ้อมวันแรกถือว่าผ่านฉลุยครับทุกคนคุมซ้อมเยี่ยมครับแล้วก็ ผลงานออกมาดีครับทุกคนอ่าเริ่มต้นสวยเริ่มต้นสวยอะไรครับผมมาแน่นอนอีกหนึ่งอย่างที่เราต้องทำเลยคือดูซิว่าใครได้ค่าเหนื่อยสูงสุดครับโอรสไม่แปลกใจได้อยู่แบ็กซ้ายอย่างเทอร์ซิกเนี่ยผมปล่อยขายแล้วนะเรียบร้อยเพราะว่าเป็น crucial ด้วยนะครับแล้วก็ status ไม่ได้ดีผมว่าปล่อยดีกว่าแล้วเดเยอร์เนี่ยในวัยสามสิบ หกหมื่นปอนด์ถือว่าแรงเหมือนกันนะแล้วก็ไม่ได้ลงเลยสักเกมในปีที่แล้วตัวนี้งั้นผมขายดีกว่าเพราะว่าดูลักษณะแล้วเนี่ยถ้าขายไปน่าจะได้เบาในเรื่องของเวชออกไปตั้ง หกหมื่นหนึ่งพัน นะถือว่าดีมากครับปีกอย่างเชอรินอฟผมปล่อยขายแล้วนะโอ้โหค่าเหนื่อย ห้าหมื่นห้าพัน นะเหลือเชื่อรู้สึกว่าผมจะได้กองหน้าตัวใหม่น่าจะเป็นอานิสงส์จากเบอร์ลี่ในปีที่แล้วนะเขาน่าจะซื้อไว้ช่วงกลางฤดูกาลแล้วก็เป็นการซื้อราเฟลซานโตสเข้ามาครับทุกคนตัวนี้เพิ่งซื้อมาแบบหมาดๆเลยนะ เออถือว่า status ไม่ได้แย่เป็นอานิสงส์จากอ่าผู้จัดการทีมคนก่อนนะครับในการซื้อมา <laughs> เอาล่ะทางด้านของเดเยอร์ครับด้วยค่าเหนื่อยเขาค่อนข้างเยอะนะห้าหมื่นกว่าๆเกือบหกหมื่นผมผมปล่อยดีกว่าเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวแรกปิดเลยครับเป็นการปล่อยออกนะของวิลเลียมโนอาทุกคน <laughs> ในฐานะผู้จัดการทีมครับขายออกไปหนึ่งรายเลยครับสิบสี่ล้านปอนด์ครับทุกคน let's go เอาเลยครับผมไปเบนฟิก้านะตัวนี้เนี่ยถือว่าผมจะเก็บไว้ใช้ตอนแรกอย่างที่บอกไปแต่ว่าค่าเหนื่อยเกือบ หกหมื่น นะทุกคนแล้วก็ไม่ได้ลงเลยในปีที่แล้วผมคิดว่าเราปล่อยดีกว่านะฮะแล้วก็อีกหนึ่งรายคันเลนก็จะ retire โอ้ย retire สองคนเลยนะ <laughs> งั้นเราก็ให้อยู่ในฤดูกาลสุดท้ายครับบิลลี่ก็จะ retire เหมือนกันอ้าวไปกันหมดเลยทีนี้โฮดี้ก็จะ retire เอามึงไปกันหมดเลยอะ ชิบหายแล้ว โหต้องหาตัวแทนค่อนข้างเยอะเลยนะและก็ดิวขาออกเนี่ยบานไปหมดเลยครับกองหน้าอย่างฟอสเตอร์ที่เราปล่อยขายมาตอนนี้เนี่ยมีทีมยื่นซื้อมาเจ็ดล้านนะครับเดี๋ยวเราโก่งไปได้แปดล้านแล้วกันทุกคนมาแปดล้านปอนด์สำหรับฟอสเตอร์ครับได้หรือเปล่าทุกคนมาดูกันโอเคเรียบร้อยครับปิดดิวไม่ยากสำหรับวิลเลียมโนอาครับ และก็ได้อีกแปดล้านปอนด์สำหรับขาออกนะและก็อีกหนึ่งดิวครับเป็นกองหลังอย่างอัลดาฮิลนะทุกคนตัวนี้จริงๆแล้วเก่งนะครับเท่าที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยเก่งแล้วก็น่าจะเก็บไว้ใช้ได้ก่อนนะอัลดาฮิลถือว่าใช้ได้แต่ว่าค่าตัวแบบถ้าเราโก่งได้ยี่สิบล้านเนี่ยผมจะขายนะถ้าเกิดไม่ถึงผมว่าเราเก็บไว้ใช้ได้เพราะว่าถือว่าเป็นนักเตะที่ถ้ายี่สิบล้านได้เราขายนะ เอา แล้วเขาอยากได้ขนาดนั้นแล้วเราโก่งไปสี่ล้านเขาเอาเลยโอเคถือว่าได้ราคาพอใจครับไม่ได้ขี้เหร่เท่าไหร่แล้วก็โอเคเดี๋ยวเราเอาเงินไปหากองหลังตัวใหม่มาละกัน เชอรีนอฟครับเป็นอีกหนึ่งคนที่เรากำลังจะปล่อยครับไปที่ Sporting Lisbon ยื่นมาครับโอเคตอนนี้เนี่ยดิวขาออกสี่คนนะคนที่ดูไม่ค่อยเหมาะกับทีมคนที่ดูไม่ค่อยได้ลงเล่นแล้วก็กินค่าแรงเราปล่อยออกให้หมดนะทุกคนเคลียร์ squad ก่อนอ่ะตอนนี้ห้าตัวแล้วนะที่จะปล่อยออกผมว่าขาเข้าต้องรีบมีแล้วฮะเดี๋ยวดูก่อนครับว่าลาสมุทฮอยลุนเนี่ยราคาเท่าไหร่ ปิดดิวได้ไหมถ้าได้นี่โอเคนะวัยยี่สิบห้าปีผมผมชอบเลยครับถ้าดูจาก status ตรงนี้เนี่ยความแข็งแกร่ง stamina ความเร็วผมว่าแม่งคือแบบเหมือนโนอาตอนเด็กเลยนะอาจจะเตี้ยกว่านิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับผมแล้วก็จบสกอร์ดีมากค่อนข้างชอบนะสี่สิบเอ็ดล้านและเขาก็ยอมย้ายมาที่เราด้วยนะครับผมอะไรครับผมมาดิวแรกครับเราต้องประหยัดเงินหน่อยนะเราอาจจะต้องเสริมหลายตำแหน่งครับทุกคนอาจจะใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายไม่ได้เดี๋ยวเราจะยื่นไปที่ราคาสักสี่สิบห้าล้านปอนด์ครับลาสมุทฮอยรุนนะฮะ และก็ sell on clause สัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับนี่คือยื่นไปแบบต่ำๆก่อนนะเผื่อต่อรองนะไปดูกันโซเซดัดจะว่าอย่างไรอะโอ้โซเซดัดเรียกมาที่สี่สิบเก้าทุกคน อู้แต่ว่าถ้าเสริมฮอยลุนไปเนี่ยคือแบบ budget หายไปครึ่งนึงเลยนะ <laughs> จะบ้าตายโอเรอัลโซเซดัดขาดตัวที่สี่สิบเก้านะทุกคน สี่สิบแปดไปคนละครึ่งทางครับผมว่าตัวนี้เราค่อนข้างชื่นชอบนะโอเค โอ้โหปิดดิวได้แต่ว่าราคาค่อนข้างแรงนะสี่สิบแปดล้านปอนด์ทุกคนกับ budget หายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทุกคนเดี๋ยวต้องดูว่านักเตะขายออกจะจุนเจือเงินได้เท่าไหร่ครับแต่ว่าราสมุสฮอยลุนนี่คือราคาแรงมากๆนะ อะไรผมมาดิวของราสมุสฮอยลุนครับตอนนี้เขามีสัญญากับเรอัลโซเซดัดอยู่ที่สามปีนะ ราสมุสฮอยลุนครับ crucial แน่ๆเลยครับมาอย่างนี้ และก็แน่นอนครับ release clause เนี่ยผมอยากจะตั้งอยู่นะสักประมาณ แปดสิบล้านได้ไหมสักประมาณแปดสิบห้าล้านปอนด์ไม่รู้เขาจะยอมหรือเปล่านะ อุ้ยได้ว่ะแปดสิบห้าล้านปอนด์เอาเรื่องเอาละค่าเหนื่อย ห้าหมื่น ปอนด์ครับทุกคนบวกกับโบนัสซ้ายที่ สามแสน ครับ ยิงครบสักสิบห้าประตูจะได้รับอีกราวๆ ห้าแสนห้าหมื่น ปอนด์ครับทุกคนโอเค ดูซิว่าฮอยลุนกับเอเจนต์จะว่าอย่างไรสำหรับดีลนี้นะโอเคเรียบร้อยครับอุ้ยเป็นดีลแรกของทีมเลยนะลาสวูดฮอยลุนครับ โยกย้ายเข้าสู่ทีมเบอร์ลี่เรียบร้อยครับในฐานะภายใต้การคุมทีมของวิลเลียมโนอาครับเป็นคนแรกเลยครับลาสมุสฮอยลุนเสริมหน้าก่อนเลย <laughs> นี่คือแบบกองหน้านี่คือสิ่งที่เราต้องการอย่างแรกเลยเพราะว่าตอนนี้หน้าจริงๆเราไม่มีทุกคนแล้วเราได้ฮอยลุนเข้ามาถือว่าเป็นราคาที่แพงสำหรับเบอร์ลี่นะสี่สิบแปดล้านปอนด์แต่ต้องมาดูว่าจะคุ้มค่ากับการเซ็นมาหรือเปล่าครับนี่ครับฮอยลุนครับอู่ใส่เบอร์สิบด้วยนะ เรียบร้อยครับฮอยลุนครับสี่สิบแปดล้านครับ เอาล่ะตอนนี้เรามีหน้าเป้าแบบชัดเจนทุกคนซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีครับแต่แน่นอนแลกมาด้วย budget ที่หายไปครึ่งหนึ่งครับทุกคนมันก็ต้องยอมรับนะทุกคนเพราะว่าก็ต้องไม่แปลกครับที่เราจะเสียเงินค่อนข้างที่จะชุดใหญ่เพื่อไปแลกนะครับฮอยลุนมาแล้วก็โอเค squad เรามีกองหน้าเฉียบๆแล้วทีนี้ก็ต้องหานะครับในส่วนของตำแหน่งอื่นๆที่ขาดต่อไปทุกคนโอเค และก็ล่าสุดครับปล่อยออกเรียบร้อยครับ ขาออกนี่ได้เป็นเชอรีนอฟหรือเปล่าทุกคนถ้าจำไม่ผิดนะใช่ไหมอ่าใช่ด้วยครับสิบห้าล้านครับทุกคนไปกลมๆเลยฮะสวยๆ ได้ตังค์เข้ามาช็อปกันต่อทุกคนโอเค เอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเกมแรกก่อนครับเกมแรกอย่างเป็นทางการนะครับกับการอุ่นเครื่องกับอาแจกอัมสเตอร์ดัมครับทุกคน <laughs> อาแจกเลยนะสิบเอ็ดตัวจริงวันนี้ครับทุกคนมาดูก่อนว่าเราจะจัดตัวอย่างไรผู้รักษาประตูเป็นโปป้าแน่ๆครับทุกคนเป็นตัวจริงนะ ในคู่เกมรับวันนี้อาจจะใช้สองกองกลางตัวรับที่เป็นอาวุโสหน่อยคือบราวฮิลกับคันเลนคู่เลยนะตัวรุกก็เป็นโอรอสทางซ้ายเนี่ยก็จะใช้เป็นทางด้านของชวายครับผมแล้วก็ทางขวาเนี่ยเราจะใช้เป็นมานูเอลนะเพราะว่าเดเยอร์เนี่ยกำลังจะปล่อยขายนะครับแล้วก็หน้าเป้านะครับลองใช้เป็นฮอยลุนก่อนในเกมแรกทุกคนมานี่ครับบอกเลยว่า เกมแรกครับอย่างเป็นทางการของโนอาครับโอ้โหในฐานะผู้จัดการทีม ถึงว่าจะเป็นอุ่นเครื่องครับแต่ก็อุ่นเครื่องตรงทีมเหมือนกันนะเพราะเราได้เจอทีมอย่างอาแจกคือทีมที่ปลุกปั้นเขามาครับต้องมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร <laughs> อ่ะแล้วบอลเกมอย่างเป็นทางการครับเริ่มต้นที่ฝั่งฝั่งของอาแจกครับป่าต่อไปได้สวยครับและชิ่งมาฝากออกขวามาสวยแล้วตรงกลางเติมไปแล้วดีมากๆแล้วเบนซันฝากเข้าด้านในยิงเสาแรกโอ้โห มาเร็วมากๆการต่อบอลของเบอร์ลี่แต่ว่ายัง ไม่เป็นประตูทุกคนแล้วไม่เข้ากรอบด้วยเสียดายมากลูกนี้ต่อบอลกันดีจะจัด จากแนวหลังสู่แดนหน้าแบบรวดเร็วเล่นกันใกล้ๆครับที่อาแจกอัมสเตอร์ดัม โอ้นักเตะที่เราเคยเล่นด้วยสมัยก่อนนี่เปลี่ยนไปเยอะมากๆทุกคนเอาแล้วเบนซันปั๊มมาได้แล้วเบนซันโอ้โหได้ใจจะจัดถือว่ามีความชัวร์มากขึ้นในการต่อบอลครับไปไม่ได้ก็คืนครับออกมาด้านข้างที่ทวายฝากมาที่ฮอยลุนฝากต่อมาจังหวะนี้สวยๆครับที่ อาเมีย อามาแล้วมาที่บราวฮิลกดขวาแล้วจะแลบฮอยลุนอยู่ด้านหลังขึ้นไม่ถึงครับและเนี่ยครับโอ้โหบีบสูงด้วยครับเบอร์ลี่พละกำลังมีแล้วหยอดมาอย่างนี้อันตรายมากๆแล้วมาที่หน้าประตูโอ้โห ยังเก็บได้อยู่ครับจังหวะที่สองเป็นบอลของเบอร์ลี่เบอร์ลี่โดนชนล้มลงไปแล้วเอาฟาวล์แล้วโอ้โห และจะลองซัดเองหรือเปล่าจังหวะนี้ของ โอรอสครับจะลองซัดเองครับทุกคน จะวิ่งเข้ามาซัดแล้วจังหวะนี้กดไปปั่นๆแล้วโอ้โห โอ้เอามาโอโรสครับนี่ตัวแบกของเรายิงฟรีคิกคม มากๆโอ้โห เอาเรื่องเกิดเดี๋ยวลูกนี้คือไกลเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ปั่นโค้งดีมากน้ำหนักดีจัดและเป็นประตูสุดสวยดูครับตั้งป้อมอยู่นานมากแล้ว ขยับยิงลูกนี้บอลมันโอ้โห ยกข้ามมาแล้ว โอ้โหยิงดีมาก อู้สวยจัดเลยอะไกลอยู่พอสมควรนะครับเนี่ย นี่ครับโนอา โอ้เจอทีมเก่าแล้วนี่ครับ ได้ประตูแรกไปแล้วครับ สกอตสกอตยกมาแล้วโทมัสมงปั๊มกับจังหวะที่ดารามี่ดารามี่มาแล้วโทมัสโอ้โหเอาตัวรอดเก่งมากโทมัส แล้วฝากมาปาดซ้ายเอาพลาดไปเหมือนกันแหละครับโดนสวนกลับจังหวะนี้สวนกลับแทงช่องนี้มาแล้วฝากเข้าด้านในกดแรงๆแล้วโปป้าโอ้โหเซฟไว้ได้ครับโอ้โหดีมาก แล้วเบนซันไปเองจังหวะนี้เปิดเข้ามาด้านในฝากที่ฮอยลุนอ้อมแต่ว่าแม่ยังไม่ผ่านและโอรอสอีกทีหนึ่งอู้ไปปั๊มมาได้ด้วยครับโอ้โห อูเบอร์ลี่ดุดันจะจัดครับฝากมาช่องนี้สวยๆเลยเบนซันเบนซันสุดทางหักย้อนกลับมาแล้วยิงเสาแรกเอาแล้วฮอยลุนโอ้โหล้ำหน้าหรือเปล่า น่าจะล้ำหน้าโอ้ไปอยู่ในจุดที่เรียกว่าล้ำหน้าพอดี นี่ยังเสริมไม่ครบองค์ประชุมด้วยนะ แล้วดูตัดได้อีกแล้วอู้สวยมากฝากขึ้นด้านหน้าไปและจังหวะนี้ฮอยลุนเติมด้านบนแล้วฮอยลุนหลุดขึ้นมาจังหวะนี้ฮอยลุนกดเต็มแล้วก็เรียบร้อยโอ้โห ปีบสะพังเลยครับ นี่แหละฮะอาแจกไม่ยอมรับเราเข้าทำงาน โอ้โหแล้วดูครับฮอยลุนชี้แล้วฝั่งนี้โอรอสเปิดขึ้นมาแล้วฮอยลุนก็ยิงแบบจ่อๆเรียบร้อยเป็น สองศูนย์ สวยมากครับ แต่อย่างที่บอกไปครับเป้าหมายของเรากับเบอร์ลี่เนี่ยคือชัดเจนนะ สร้างทีมพาทีมขึ้นชั้นให้ได้ครับ มาสวยๆครับด้านในสกอต ฟาเบียนแทงขึ้นมาจังหวะนี้แล้วเก็บได้ที่คันเลนมาที่ทวายถวายติดเครื่องแล้วฝากมาที่ริชาร์ดสันริชาร์ดสันออกมา แล้วเปิดเข้าด้านในสวยๆมาที่อาเมียโอรอสโอรอสติดเครื่องโอรอสจังหวะนี้ดึงจังหวะอยู่แล้วโอรอสหักข้อมาตรงกลางแล้วเปิดติดไปแล้วจังหวะนี้ยิงติดบล็อกอีกโอ้โหเหลือเชื่อ ยังไม่ได้ สามศูนย์ ครับโอ้โหแต่ว่าดุดันจริงๆครับเบอร์ลี่ตัดได้อีกแล้วบราวฮิลฝากมาเบนสันเบนสันเข้าซ้ายเบนสันจังหวะนี้ปั่นซ้ายแล้ว เล่นยากไปหน่อยครับโทมัสฝากมาเบนสันคืนกลับไปครับแล้วบราวฮิลยกไปจังหวะนี้แล้วจังหวะเดียวยิงไปเลยแล้วซ้ำที่ทวายโอ้โห เป็นเรื่องเลยครับอาแจกครับไม่เป็นท่าแล้วตอนนี้ โอ้บราวฮิลถือว่าเล่นดีนะไม่อยากให้ retire เลยเพราะทรงมันยังดีอยู่นะแต่ว่า อู้แล้วคันเลนกับบราวฮิลเนี่ยเหมือนจะ retire กันคู่เลยทุกคนต้องหาตัวตายตัวแทนแล้วนะ เดี๋ยวต้องดูครับว่าจะเป็นใครแต่ว่าในปีนี้อาจจะต้องใช้บราวฮิลไปก่อนนะทุกคน เบนสันช่องนี้เห็นโทมัสเติมไปแล้วโทมัสเปิดเข้ามาถึงอีกแล้วโอ้โห ริชาร์ดสัน โอ้โหโนอาต้องต้องติวทุกคนโอ้โนอาเป็นโค้ชกองหน้าด้วยนะคือแบบโอ้โหลูกนี้ไม่เข้านี่แปลกมาก เอาแล้วไอ้ดูคนนี้จะไม่ได้อยู่กับทีมหรือว่าโอกาสลงในครึ่งหลังแล้วจริงๆลูกนี้ต้องใส่สกอร์นะเพิ่มความมั่นใจแล้วครับทำไม่ได้เฉยเลย เวลาจะหมดเรียบร้อยแล้วดาฮิวปั๊มแล้วเอาเรื่องจัดดาฮิวฝากเข้าด้านในและจังหวะนี้ชวายชวายรอตัวเติมซ้ายมาแล้วแล้วเปิดเคาะมาด้านในแล้วมองเอาโอรสปั๊มบอลไปเข้าทางของอาแจกอีกทีและจังหวะนี้บีบตูสูงเลยครับเอาเรื่อง สาดขึ้นมาก็ใกล้จะหมดเวลาเรียบร้อยครับในเกมแรกเบอร์ลี่ครับเก็บบอลได้หมดเวลาพอดีแล้วครับ น่าจะปลุก ความหวังให้กับทีมขึ้นมาใหม่ได้ครับ นักเตะที่เปลี่ยนไปของทีมเนี่ยมีแค่คนเดียวนะแต่ว่าแผนการเล่นระบบเปลี่ยนไปหมดเลยฮะ เดี๋ยวต้องดูครับว่าจะพาทีมเลื่อนชั้นกลับไปได้หรือเปล่าแต่ว่าดูทรงในการอุ่นเครื่องถือว่าเบอร์ลี่โคตรดุดันละตอนนี้ นี่ครับทุกคนและปฏิเสธไม่ได้เลยว่าลูกนี้แม่งเป็นลูกที่สวยมากทุกคนยิงฟรีคิกระยะไกลครับ โอ้โห สุดยอดจัดๆเลยครับน้ำหนักทิศทางความแรงคือมาครบเลยอะ ปั่นครอสอ้อมมาแล้วเข้าเป๊ะเลย เรียบร้อยครับจบไปครับในเกมแรกสำหรับการอุ่นเครื่องก็ถือว่าผลงานดีครับแต่ว่าอุ่นเครื่องของเรายังไม่จบแค่นี้นะก็ยังมีเกมกับทางด้านของแลนส์อีกครับแล้วก็เกตาเฟ่ก่อนที่จะเปิดฤดูกาลกับลูตันทาวน์ในช่วงท้ายเดือนนี้ครับทุกคนอ่า นี่ครับทุกคนโจ๊บเบลลิงแฮมครับตอนนี้เนี่ยเอ่อเป็นอย่างไรบ้างเฮ้ย status ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะสิบหกล้านปอนด์เท่านั้นเองครับทุกคนอืมได้เรื่องอยู่นะแล้วก็แชมิตี้ครับกองหน้ารูปร่างสูงใหญ่นะทุกคนก็ดูทรงแล้วก็ไม่ได้ขี้เหร่ครับรวมถึงอีกหนึ่งรายคือเบียเร็กครับก็ถือว่ามีความเร็วดีนะตอนนี้เรามี target ใหม่ครับคือปีกอย่างแพทริกวอลมาร์คครับทุกคนเป็นปีกจากสวีเดนซึ่งอยู่ในเฟยนูร์ดและเฟยนูร์ดเนี่ยก็เป็นทีมที่อยู่ในลีกของเนเธอร์แลนด์ซึ่งเนเธอร์แลนด์เนี่ยก็เป็นบ้านเกิดของ Noah ด้วยถึงแม้จะเป็นคนอังกฤษนะแต่ว่าไปแจ้งเกิดที่นู่นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะคุ้นกับนักเตะที่นู่นค่อนข้างดีนะครับแล้วก็วอลมาร์กเนี่ยก็น่าจะดีนะน่าจะดีนะครับตอนนี้ก็เข้า shortlist มาแล้วเดี๋ยวรอ scout นะครับว่าจะจบลงมาเป็นอย่างไรแล้วก็มี release clause ที่สามสิบล้านแต่ว่าเราคงจะไม่ต้องใช้ release clause นะเราอาจจะต้องต่อราคาเอาทุกคน ปีอีกหนึ่งรายครับแจ็คแฮริสันครับอุ้ยแจ็คแฮริสันในวัยสามสิบเอ็ดปีเป็น free agent เหรอเอา นี่ผมเอาเข้า shortlist มาให้หมดเลยนะเพราะว่ารู้สึกเนี่ยน่าจะโหน่าจะดึงได้หลายตัวเลยฮะโหเจสันไนท์ ซี เอ เอ็ม นะครับหรือว่ากลางรุกก็น่าสนใจนะอุ้ยทำไม free agent กันเยอะจังของดีๆเต็มไปหมดเลยทุกคนโอ้โหกลางรับถือว่าสำคัญมากเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคันเลนกับบราวฮิลจะเลิกเล่นแล้วไงผมต้องหามาเพิ่มและกลางรับครับตอนนี้เนี่ยดูใน scout เราก่อนมีใครน่าสนใจบ้างอัลฮัสซานยูซูฟครับอุ้ยไนจีเรียตัวนี้ยี่สิบเจ็ดปีเอ้ยตัวนี้ก็ status แข็งแกร่งอยู่นะเออจัดมาจากมิดเดิลสโบด้วยครับทุกคนอีกหนึ่งรายครับโอ้ตัวนี้อ่านว่าอะไรเนี่ยเรียกมันว่าไอทิมแล้วกัน <laughs> กลางรับครับผมจากเอ่อ เอส วี ดัมสแตดนะทุกคนผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าชื่อทีมอ่านอย่างนี้หรือเปล่าแต่ว่าเป็นคนอังกฤษนะแต่ อ๋อน่าสนใจนะโอเคเอาเข้า shortlist มาก่อนแล้วกันเออตอนนี้เราต้องการหา ซี ดี เอ็ม เพิ่มทุกคนซึ่งเฮ้ยเดี๋ยวนะคอนเลนตินโตริโซครับโตริโซ free agent ในวัยสามสิบสามปีความเร็วไม่ได้ดีมากความดุดันแปดสิบสามพอใช้ได้โอ้แต่ว่า stamina น้อยเนาะ โตริโซไม่ค่อยฟิตสินะ งั้นไม่เอาดีกว่าผมต้องการคนที่ฟิตมากพอนะสำหรับทีมเราต้องบีบ pace ด้วยเจมส์วอร์ดพร้าวเจมส์วอร์ดพร้าวในวัยสามสิบสามทุกคนเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะแบบสายวางบอลเทพๆทุกคนข้ามแนวรับส่งให้ฮอยลุนผมว่ามันนะเซาท์แฮมป์ตันตอนนี้อยู่ในลีกอะไรครับทุกคนตกชั้นหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูก่อนนะพรีเมียร์ลีกมีไหมพรีเมียร์ลีกมีเซาหรือเปล่าเซาท์แฮมป์ตันยังอยู่นะฮะยังอยู่ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าฤดูกาลที่แล้วเป็นยังไงนะครับแต่ว่า เรื่องของเจมส์วอร์ดพร้าวกำลังจะหมดสัญญาทุกคนอ่าน่าสนใจเหมือนกันนะใครชอบนะซีรีส์ของวิลเลียมโนอานะครับผมใน part แรกอย่าลืมมาติดตามกันต่อใน part ที่สองนะครับโนอากลับมาแล้วครับในฐานะผู้จัดการทีมลุ้นกันครับผมว่าจะพาเบอร์ลี่กลับสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้หรือเปล่านะครับผมในซีซั่นนี้นะครับผมและมาต่อกันใน part ต่อไปสำหรับวิลเลียมโนอาในฐานะผู้จัดการทีมนะครับผมครั้งแรกเลยนะกดไลค์เยอะๆหน่อยแล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Bigbosswtf ถ้าทุกคนอยากดูต่อก็ฝากกดไลค์เยอะๆหน่อยแล้วกันนะครับทำออกมาให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้นะทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย